แม่ปากับพ่อก้อยก็พาเด็กๆมากินพิซซ่า อันนี้สปาเกตตี้เรามาก่อนแล้วนะ แล้วก็ไก่
วันนี้ น่าอร่อยมาก
น่าอร่อยมาก น่าอร่อยมากกินหรือยัง โอ้กินเส้นโชว์เพื่อนดีกินเส้นโชว์เพื่อนนี่
ไม่มีส้ม
ไม่มีส้อมด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวแม่หาส้อมให้นะครับ โอ้พ่อก้อย สุดยอดไปเลย
หิวน้ำจัง
เอาน้องพอกินโชว์เพื่อนๆสิเนาะ โอ้คำใหญ่มาก แป๊บหนึ่งนะครับแม่หาทิชชู่ให้ก่อน อร่อยไหมครับน้องพอด
อร่อย
อร่อย อืม อร่อยไหมพี่ยา อร่อยเนาะนี่พิซซ่าของเราก็มาเพิ่มแล้วสองถาดเลย อ่ะตักเลยลูกหยิบเลยหยิบเลย หยิบเลย อืม เออ หยิบได้เลยแม่ปลาล้างมือแล้วนะเมื่อกี้ไปล้างมือแล้วเรียบร้อยสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นยองใย <laughs> โอ้
ยำใหญ่
ยองใยอันไหนกินโชว์กินโชว์โอ้อันนี้เราก็มาจากงานวิทยาศาสตร์เนาะเหนื่อยมากเลยหิวมากเลย ใช่ งานใหญ่มากเดิน ขาลากเลย
เอาซอสไหมซอสอยู่ตรงนั้นนะ
เหนื่อยมากเลย
ซอส
ดูเด็กๆกิน
ใช่
โอ
ไหนกินซอส
อ้ร่อยอ่ะ
อร่อย อยู่แล้ว โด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 เดี๋ยวแม่ปลาชิมให้ดูแม่ปลาชิมให้ดู
แม่ แม่ปลาพากิน
อ่าแม่ปลาพากิน กินจนตัวจะแตกแล้วเนี่ย อ่าชิ้นสุดท้ายของแม่ปลา <laughs> โอ้อร่อยไหมพ่อก้อย อร่อย <laughs> อันนี้เป็นชีสเหรอน้องพอสจุ่มชีสเหรอ
เขานี้
อืม อันนี้ อืมตัวนี้ขอบชีส อันนี้ขอบชีสอันนี้ขอบชีสดูขอบดูขอบ แป้งนุ่มขอบชีส แหมไม่ทำพี่ครับ น้องพอสชอบแกล้งพี่ อ่ะตอนนี้เราก็กินกันมาได้ครึ่งทางแล้วสำหรับพิซซ่าหมดไปแล้วถาดหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ไก่ก็เหลือสองชิ้น เดี๋ยวแม่กินหมดก่อนอีกอะน้องพอดก็ร้องไห้ ชอบร้องไห้เวลาแม่กินหมดก่อน <laughs> อ่ะกัดกัดกัดโชว์เพื่อนๆกัดโชว์เพื่อนๆโอ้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  เออ มาตอนนี้ เราก็กินกันหมด เกลี้ยงเลยด้วยความเหนื่อยและความหิว หมดหมดทุกอย่าง ไก่เหลือชิ้นหนึ่ง พี่กิวเหมาพี่กิวเหมาหมด
อร่อยมาก
อืมอร่อยมากเลย ต้องยกนิ้วโป้งให้ไหมต้องยกนิ้วโป้งไหม
เพราะอย่างนี้ดิเพราะอย่างนี้ทำ
อืมกินหมดกันแล้วเนาะน้องๆสำหรับคลิปนี้แม่ปลาก็ถ่ายเท่านี้เนาะ เป็นคลิป พาเด็กๆมากิน มากินข้าวมากินพิซซ่าหลังไปเที่ยวนิทรรศการวิทยาศาสตร์ที่เมืองทองเนาะ ก็พาเด็กๆมากินข้าวกินพิซซ่าสองถาด แม่ปลาก็ปิดคลิปเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพอร์ชด้วยนะครับ อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายมีแต่คนกินทั้งนั้นเลยอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย